รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ New World โลกใหม่กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาทางคลื่นความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ วันก่อน ที่ทางคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ตัดสินใจ
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ถือว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ กว่าประเทศทั่วโลกแล้วนะครับคุณวัชราที่ได้ทำการลดดอกเบี้ยลง
ค่ะ
โดยที่ทางผู้ที่ดูแลนโยบายการเงินของแต่ละประเทศเขาอ้างว่าเศรษฐกิจอ่อนแอจำเป็นที่จะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่การลดดอกเบี้ยมันก็มีนัยยะอีกอย่างหนึ่งก็คือความพยายามที่จะทำให้อัตราแลกเปลี่ยนของตัวเองนี่อ่อนค่าลงใช่ไหมครับเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนค่าลงเนี่ยไปตามกับดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยยิ่งต่ำก็มีแรงแนวโน้มแรงจูงใจเนี่ยให้คนเนี่ยถือค่าเงินของเราเนี่ยน้อยลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็กระโจนเข้าไปสู่สงครามการเงินกับเขาไปด้วยหรือยัง
ค่ะ
ในการทำภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า competitive devaluation ก็คือทำให้ค่าเงินบาทอ่อน ใช้นโยบายการเงินอย่างเต็มที่เลยนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจมาถึงจุดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียกว่าเราทำขาหนึ่งละ อีกขาหนึ่งก็ครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ เพราะฉะนั้นเนี้ยต้องดูว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงเนี้ยจะไปด้วยกัน จะไปรอดหรือเปล่า งานนี้ต้องยอมรับว่าแบงก์ชาติเองคง กนง.คงต้องคิดแบบกล้าหาญพอสมควรนะ ที่ทำแบบนี้ เพราะว่าความจริงแล้วโจทย์บ้านเราเนี่ยมันก็มี มีโจทย์ให้คิดนะ สอง สองเรื่องก็คือว่าสิ่งที่คือระยะสั้นเนี่ยเงินเฟ้อบ้านเราติดลบก็จริง
อืม
เพราะราคาน้ำมันแล้วก็ติดลบมาสองเดือนทำให้คนขาดความเชื่อมั่นว่าเอ๊ะแล้วระยะสั้นเป็นแบบนี้ระยะยาวจะอยู่กันยังไง
อืม
ระยะยาวเนี่ยก็ยังคงมีปัญหาเทรนด์ให้เห็นว่าเงินเฟ้ออาจจะยังมีปัญหาอยู่
อืม
แต่ว่าระยะยาวอาจจะถ้าดูไปแล้วคืออาจจะผ่อนคลายด้วยนิดหน่อย
อืม
นะแต่ว่าปัญหาระยะสั้นก็คือว่าอย่างที่คุณทนงบอกว่าเมื่อโลกมันเป็นแบบเนี้ยคือทุกคนก็ต้องแข่งกันด้วยการลดดอกเบี้ยต้องแข่งกันด้วยการลดค่าเงินเพื่อรักษาให้ตัวเองอยู่รอดจริงๆแล้วทุกประเทศกำลังถูกดึงให้ลงไปสู่หลุมดำ
อืม
หลุมดำในที่นี้ก็คือตัวสหรัฐเนี่ยเป็นตัวดึงอยู่ สหรัฐเนี่ยตอนนี้ค่าเงินแข็งที่สุดเลย โดเดกว่าเพื่อน แล้วก็เรียกว่าแข็งกว่าทุกสกุลในโลกถ้า
ยู เอส Dollar Index ล่าสุดเท่าไหร่ละ
โอ้โห เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า เลยครับ
เก้าสิบเก้า แล้วค่ะ
ในช่วงวิกฤตการเงินเราเห็นว่า ยู เอส Dollar Index อยู่ต่ำกว่าระดับ แปดสิบ นะฮะ ตอนนี้
ค่ะ
เก้าสิบเก้า
เพราะฉะนั้นคำถามก็เลยเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ ดอลลาร์แข็งแบบนี้ สินทรัพย์ทางการเงินของตลาดในสหรัฐก็ก็เพิ่มมากขึ้น ความเป็นฟองสบู่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเลี้ยงอยู่นานได้แค่ไหน แล้วตัวสหรัฐเองเนี่ยการแข็งค่าของเงินดอลลาร์เนี่ยจะแข็งค่าได้นานแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าสหรัฐยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังจะต้องเป็นตัวพยุงโลกไว้อยู่เนี่ย ดอลลาร์ก็อาจจะต้องแข็งค่าขึ้นไปอีกระยะหนึ่ง
อืม
แล้วก็กดดอกเบี้ยให้ต่ำอยู่อย่างนี้ จนกว่าว่าจะเห็นทางว่า เอ๊ะ แล้วทั่วโลกเนี่ยกำลังกำลังฟื้นกำลังซื้อเนี่ยจะฟื้นหรือไม่
อืม
แล้วจะมีกี่ประเทศที่จะต้องเข้ามาสู่สนามตรงนี้ ประเทศไทยนี่กล้าหาญนะ กระโดดลงไปละ ก็ถือว่าแต่ว่าก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่ที่ต้องรับให้ตลาดเนี่ยได้ใช้นโยบายดอกเบี้ย
กล้าหาญจริงๆ
ได้ใช้ส่วนต่างของดอกเบี้ยที่แคบลงเนี่ยปรับค่าเงินของเงินบาทให้ลดลง
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเราต้องต้องพึ่งฮีโร่เหมือนสมัยก่อนนี่คือแบงก์ชาตินี้พึ่งแบงก์ชาติฝ่ายเดียวแทรกแซงฝ่ายเดียวเนี่ยหลายคนก็มองว่าอันตรายเหมือนกัน ถ้าแบงก์ชาติจะต้องเป็นฝ่ายรับภาระอันนี้ไว้ องค์กรเดียว
ครับคือช่วงก่อนที่ทางธนาคารประเทศไทยจะตัดสินใจลดดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีความคิดหรือว่ามีการโต้แย้งกันอยู่ภายในประเทศอยู่สามกระแส กระแสแรกก็คือให้อยู่เฉยไปก่อน สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ กระแสที่สองก็คือ น่าจะลดนะ พวกฝรั่งส่วนมากจะคิดอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวก เจ พี Morgan ครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พวกที่สามคือกลุ่มบรรดานักอุตสาหกรรมนักนักธุรกิจรวมทั้งอาจจะเป็น กลุ่มที่เคย ดูแลทางด้านนโยบายทางด้านการคลังของประเทศไทยเราด้วยเนี่ยต้องการให้ทำเหมือนกับเขาเรียกว่า shock therapy ไปเลยคุณรัชรา ศูนย์จุดห้าศูนย์ ไปเลย
อืม ค่ะ
Basis point ก็คือ ห้าสิบ สตางค์ไปเลยนะครับลดหนักๆไปเลยตุ้มเดียวลงไปเลยนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาเพราะเขาก็ดูตัวเลขแล้ว เห็นตัวเลขเงินเฟ้อ ติดลบ เห็นกำลังซื้อของประชาชนอ่อนแอ เห็นภาคการส่งออกไม่ค่อยจะมีอนาคต เห็นภาค การใช้จ่ายของภาครัฐบาล ดันเงินออกมาไม่ได้แต่ก็ไม่ได้มองดูตัวเองนะการลงทุนของภาคเอกชนก็ยังงื้อเงงงาอยู่ไม่ได้ลงทุนเต็มที่นะครับ
ค่ะ อืม
ก็เลยมีสามกระแสนี้นะท้ายที่สุดมาเนี่ยทาง
ค่ะ
ผู้ที่ดูแลนโยบายทางด้านการเงินของประเทศไทยเนี่ยก็เดินสายกลาง <laughs> ก็คือลดไปก่อน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่จะพยายามยืนพื้นนะครับเพราะว่าทางผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยดรประสานไตรรัตน์วรกุลเนี่ยก็พูดมาตลอดนะครับว่านโยบายการเงินของเราที่ผ่านมานี่โอ้โหผ่อนคลายมาตลอด ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจมาตลอดแล้วนะอะไรอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราใช้มันมากเกินไป ก็จะเหมือนกับเป็นการที่เรายิงกระสุน ไปอย่างพร่ำเพรื่อ พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่ากดดอกเบี้ยลงไปต่ำจริงๆเนี่ยเหมือนอย่างโลกตะวันตกเนี่ยถ้าหากว่าต้องการใช้นโยบายทางด้านการเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจก็คงทำไม่ได้เพราะดอกเบี้ยติดศูนย์ไปแล้วแล้วก็ติดลบไปด้วยอีกซ้ำไปนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดมาก็คงจะต้อง monetize debt หรือว่าก็คือธนาคารกลางนั่นแหละพิมพ์เงินออกมาซื้อหนี้ของภาครัฐนั่นแหละก็คือจุดจบเลยนะครับของ นโยบายแมกโครเศรษฐกิจของหลายๆประเทศซึ่งกำลังเดินไปอยู่ครับคุณวัชรา
ค่ะบ้านเราคงเดินไปไม่ถึงขนาดนั้น เพราะถ้าถ้าดูแล้วว่า เพราะว่าดูแล้วคือนโยบายของแบงก์ชาติก็ยังเป็นกลางๆอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะต้องถูกดึงให้มันโน้มเอียงตามภาวะตลาดมากขึ้น
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วคุณทนง คือ มติของกนง.เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นเอกฉันท์เสียงนี่สูสีกันมาก สี่ต่อสาม สี่เสียงเนี่ยที่บอกว่าควรจะลดเพราะว่าจะได้ ช่วยเศรษฐกิจขณะเดียวกันก็จะได้ช่วยให้ภาคเอกชนเนี่ยเกิดความมั่นใจจะได้กล้าที่จะลงทุนเพราะที่ผ่านมาภาคเอกชนไม่ลงทุนเลย นะขณะเดียวกันเนี่ย ส่วนที่สามเสียงเนี่ยก็พูดเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยก็คือว่าเศรษฐกิจของไทยยังเดินไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันก็เหมาะสมแล้วที่ สองเปอร์เซ็นต์ ควรจะเก็บกระสุนไม่ดีกว่านี่คือสามเสียงที่ยังคงยืนยันอยู่ตรงนี้ซึ่งเข้าใจว่า ถ้าคืออยากจะเดาอะว่า
เป็นฝ่ายแบงก์ชาติหรือเปล่า
ฝ่ายสามเสียงนี้น่าจะเป็นแบงก์ชาติส่วนสี่เสียงน่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่เป็นอิสระเข้าไปอยู่
อืม ครับ
ทีนี้ในเที่ยวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่า ครึ่งหนึ่งควรจะเป็นการผลักภาระให้ market ต้องรับผิดชอบอีกครึ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเผื่อว่ายังยังแก้สถานการณ์ให้เงินบาทเนี่ย เอ่อไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ยืดหยุ่นเพื่อช่วยการส่งออกเนี่ยแบงก์ชาติก็คงต้องเข้าแทรกแซงเหมือนเดิมที่ผ่านมาต้องยอมรับแบงก์ชาติเนี่ยใช้ ตัวเองเข้าไปแทรกแซงและแบกรับภาระไว้ทั้งหมด
อืม
หลายคนกลัวว่าแบงก์ชาติจะเหมือนอย่างตอนปี สี่สิบ หรือเปล่าแบกภาระไว้จนเดี๋ยวนี้ก็ยังแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้
อืม ครับ หนึ่งใน ข้อความที่ทางธนาคารประเทศไทยแถลงออกมาว่าสาเหตุที่จะต้องลดดอกเบี้ยลงเนื่องจากว่าการใช้จ่ายของทางด้านภาครัฐเนี่ยไม่ได้ออกมาอย่างเร็วทันใจนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเป็นปัจจัยเนี่ยช่วยหนุนให้เศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าไปได้พูดง่ายๆว่าปัญหาทางด้านการคลังเรามีปัญหาในเรื่องการ เบิกจ่ายแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย พวก นักคิดนักเศรษฐศาสตร์นักการเงินอะไรบ้านบ้านเราทุกคนเนี่ยมอง ความหวังไว้ที่ภาคการส่งออกทั้งนั้นเลยคุณวัชราคือพึ่งพาการส่งออก เพราะว่าตัวเลข การบริโภคภายในประเทศเราก็ทราบนะครับ หนี้สินภาคครัวเรือนสูงมากๆเลยทีเดียวเกือบจะแตะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วคงจะมี ช่องว่างให้กับคนไทยเราที่จะก่อหนี้เพิ่มเพื่อจะบริโภคเพิ่มเนี่ยคงจะลำบากนะฮะ ทีนี้ภาคการส่งออกเนี่ย น่าสนใจนะครับรายงานล่าสุดมาของทางด้าน Credit Suisse ออกมาบอกว่าเหมือนกันหมดเลย กลุ่มประเทศที่ กำลังพัฒนาต่างประสบปัญหาที่ภาคการส่งออกเนี่ยอยู่ใน ช่วงตกต่ำตกต่ำกันหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
สาเหตุมีอยู่สามประการนะครับ ประการแรกนะครับ Credit Suisse รายงานเขาเนี่ยที่เพิ่งเขียนออกมาเนี่ยบอกว่าเนื่องจากว่า ภาวะเศรษฐกิจของโลกโดยรวมไม่ดี จี ดี พี ของโลกเนี่ยตกต่ำ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็หมายความว่ากำลังซื้อหลักในตลาดหลักๆนะครับ ที่เคยเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจโลกไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยอ่อนแอลงไม่ได้มีการนำเข้าอะไรเหมือนเหมือนในอดีตที่ผ่านมาตัวนี้ก็เป็นตัวฉุด ภาคการส่งออกของกลุ่มประเทศที่ กำลังพัฒนาซึ่งพึ่งพาการส่งออกเนี่ยในการดัน จี ดี พี ของตัวเอง ประการที่สองก็คือราคาพวกสินค้า บริโภคภัณฑ์ commodities อะไรต่างๆทั้งหลายตกต่ำ
ค่ะ
นะเราจะเห็นน้ำมันตกต่ำยางพาราตกต่ำ ข้าวก็ตกต่ำนะครับสินค้าอะไรต่างๆทั้งหลาย พืชพันธุ์ทางด้านเกษตรนะครับ สินค้าบริโภคภัณฑ์ต่างๆทั้งหลายทองเองก็ตกต่ำ ก็ทำให้เนี่ยการส่งออกไปเนี่ยไม่ได้เงินกลับมาเป็นเน็ต เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ค่ะ
อาจจะ ปริมาณอาจจะไม่ค่อยลดแต่ว่า volume อาจจะไม่ค่อยลดแต่ว่า value ลดอ่าพอ value ลดเนี่ยก็เลยทำให้รายได้เข้าประเทศเนี่ยมันลดลง แล้วก็ประการสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นประการที่สำคัญอย่างยิ่งมันเป็นเรื่องของโครงสร้างก็คือความสามารถในการแข่งขันของแต่ละประเทศเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะลดถอยลง
ค่ะ
แต่ว่ายังระบุไม่ได้ชัดเจนนะ ว่าใครบ้างกำลังมีความสามารถเข้มแข็งขึ้นใคร มีความสามารถในการแข่งขันตกต่ำลงซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องไปสำรวจดูแต่ว่าเขาสรุปมาแล้วเนี่ยสาเหตุหลักๆของภาคการส่งออกที่ตกต่ำลงและประเทศต่างๆทั้งหลายที่หวังว่า ลดค่าเงินตัวเองให้อ่อนลงและสามารถที่ส่งออกได้เนี่ยอย่าอย่าอย่าได้คิดเช่นนั้น
ค่ะ คือปัญหาตอนนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังเจอภาวะเงินฝืดแล้วก็ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยรุนแรงมากขึ้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่าเศรษฐกิจโลกจะเจอ recession หรืออาจจะถึงขั้น depression เกิดขึ้นก็ได้นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะต้องตกต่ำอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่า ภาวะในขณะนี้เนี่ยฝ่าไปไม่ได้ โดยเฉพาะ จุดที่ถูกเพ่งเล็งก็คือสหภาพยุโรปซึ่งเป็นเขตการค้าและเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่มาก ถ้าหากว่ายุโรปเนี่ยไม่ฟื้นเศรษฐกิจโลกมีปัญหาแน่นอน สหรัฐเองก็ช่วยไม่ได้ พระเอกคนเดียวเนี่ยช่วยไม่ได้ เพราะตัวสหรัฐเองเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจที่ดูท่าทางจะฟื้นตัวเนี่ยเริ่มไม่เสถียรเหมือนกัน อัตราการเติบโตเริ่มไม่มีความแน่นอน บางทีก็สูง ห้าเปอร์เซ็นต์ บางทีก็เหลือประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ บางทีก็อาจจะเหลือประมาณไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวความไม่เสถียรเนี่ยก็คือทำให้ ตลาดเงินแล้วก็ตลาด หุ้นทั้งหลายเนี่ยมันเกิดภาวะผันผวนเพราะตัวเลขเศรษฐกิจเหล่านี้ มาดูบ้านเรานะคุณทนง จริงๆ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยนโยบายเนี่ยพยายามจะเรียกร้องว่าการเติบโตควรจะเติบโตจากข้างใน การลงทุนควรจะเพิ่มมากขึ้น การบริโภคก็ควรจะเพิ่มมากขึ้น การ ลงทุนของภาครัฐบาลก็ควรจะเข้ามามีส่วนช่วย จะได้ลดภาระของการส่งออก เพราะว่าถ้าดูจากภาคต่างประเทศแล้วเนี่ยการส่งออกคงไม่ไม่สามารถที่จะฟื้นได้ในระยะไกลๆ นอกจากพยุงตัวเองเอาไว้เท่านั้นเอง แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะการลงทุนเอกชนก็ไม่ลงทุน การบริโภคก็วูบวูบวาบวาบขึ้นอยู่กับ ฐานะกระเป๋ากับรายได้ของประชาชนเป็นใหญ่ แล้วก็เม็ดเงินที่ใส่เข้ามาในในมือของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มรากหญ้า เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลใส่เงินเข้าไปในภาคเกษตรคือชาวนาเนี่ยเยอะ แต่ปีนี้เนี่ยใส่น้อยลงหรือแทบจะไม่ใส่เลย เพราะฉะนั้นกำลังซื้อส่วนนี้เนี่ยหายไป แล้ว พืชผลเกษตรที่มีปัญหาเนี่ยก็ทำให้เกษตรกรอีกหลายกลุ่มเนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นกำลังซื้อของคนระดับที่เป็นรากฐานเนี่ยเกือบจะหายไปหมด นั้นกำลังของชนชั้นกลางเนี่ยอุ้มไม่อยู่ เพราะฉะนั้นความผันผวนของตัว C ตัว ตัวผู้บริโภคเนี่ยก็เลยวูบวูบวาบวาบ มายิ่งมาดูที่ตัวรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยถูกตั้งไว้เป็นความหวังว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่กลับผลักดันนโยบายการลงทุนไม่ได้ แล้วแถมนโยบายคืองบปัจจุบันก็ผลักดันไม่ออก ส่วนงบประมาณในอนาคตเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะทำ เนื่องจากว่าลงทุนขนาดใหญ่มันต้องใช้มันต้องใช้เม็ดเงิน รัฐบาลต้องกู้ กลายเป็นว่ารัฐบาลตอนนี้กำลังกลัวว่าถ้ากู้มากไปแล้วเนี่ยอนาคตจะมีปัญหามากขึ้นหรือเปล่า
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับทีมเศรษฐกิจนะ
ทีมเศรษฐกิจ
เห็นบอกว่าเป็น Dream Team ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่สามารถที่จะผลักดัน
ก็
นโยบายทางด้านการคลังหรือว่าโครงการที่เป็นของรัฐที่สำคัญสำคัญออกมาได้
ก็สงสัยว่าคงเมาหมัด ก็เจอเข้าไปหลายหมัดก็เลยคงคงงงงกันอยู่
อืมไม่ไม่
วิ่งหัวปั่น
ก็เลย ทำให้ เศรษฐกิจไทยของเราช่วงนี้เนี่ยอนาคตเนี่ยดูไปแล้วเนี่ย ผมว่านะไม่ ไม่แน่นอนเลยไม่แน่นอนมากๆนะครับถึงแม้ว่า จะมีความพยายาม หลายฝ่ายนะครับวันนี้ก็เพิ่ง ผมก็เพิ่งมีโอกาสได้คุยกับคุณลักษมนนะครับของทางด้าน Asian Development Bank หรือว่า เอ ดี บี นะครับก็ ให้ภาพก็ค่อนข้างที่จะยังคง positive อยู่นะว่าบอกว่าเศรษฐกิจไทยเราอาจจะฟื้นในช่วงครึ่งหลัง ถ้าหากว่ามีแนวโน้มเศรษฐกิจดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็น ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งหรือว่าถ้าหากว่าจะลดก็ลดได้อย่างมากอีกครั้งเดียวคุณวัชรา
ค่ะ
ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วหลังจากนั้นก็ ปล่อยให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไปของมันก็คือเราไม่ได้อยู่ในไซเคิลเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วที่ต้องกดดอกเบี้ยลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพราะว่าประเทศที่พัฒนาไปแล้วเนี่ยเขาเจอปัญหา deflation เนี่ยอย่างหนักเลยนะฮะแล้วก็ต้องกดดอกเบี้ยลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้ bond yield หรือว่ามีการชาร์จดอกเบี้ยกันเนี่ยติดลบไปด้วยซ้ำไป แต่ของเราเนี่ย ภาวะ เงินเฟ้อที่เราได้เจอมาในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มาจากปัจจัยภายนอกเป็นสำคัญนะ
ค่ะ
กำลังซื้อที่อ่อน ราคา commodity ที่ตกและที่สำคัญที่สุดก็คือราคาน้ำมันเนี่ยที่ตกก็เลยทำให้ ตัวเงินเฟ้อติดลบ ยังไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะ deflation ก็หมายความว่า ทางการประเทศไทยก็ยังคงจะต้องดูแลเรื่องเสถียรภาพของราคาอยู่ ทางด้านอีกฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามคือเรื่องเงินเฟ้อนะครับ inflation เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยก็ยังคงเปิดโอกาสให้ หรือว่าทำให้นโยบายทางด้านการเงินของบ้านเราเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆไม่สุ่มเสี่ยงอะไรมากไม่ไม่บ้าคลั่งมากไม่กามิกาเซ่นะเหมือน สวีเดนเหมือน ที่ทางสวิตเซอร์แลนด์ทำใช่ไหมครับคุณวัชราเหมือน อี ซี บี ที่ทำหรือญี่ปุ่นทำแต่ละประเทศเนี่ยกามิกาเซ่ทั้งนั้นเลยแสดงว่า เลือดเข้าตาแล้วก็ก็คงต้องต้อง จับตาดูต่อไปนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถประคองเศรษฐกิจให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้หรือเปล่า
ก็คงตอนนี้คงต้องค่อยๆปรับตัวคุณทนงเพราะว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ย ก็ต้องยอมรับมาว่าที่ผ่านมาค่อนข้างจะ มั่นคงถึงแม้ว่าลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยจะลงมาอยู่แถวๆสามสิบสองบาทเก้าสิบสามแต่ว่าก็ยังอ่อนกว่าไอ้ก็ยังแข็งกว่าเมื่อตอนต้นปีนะต้นปีอยู่ที่สามสิบสองบาทเก้าสิบเจ็ดเพราะฉะนั้นณขณะนี้คือเงินบาทเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงในปีนี้แต่ถ้ามาดูเพื่อนบ้านนะคุณทนง สิงคโปร์ค่าเงินลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ มาเลลดลงไป สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แม้แต่จีนค่าเงินยังลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย เกาหลีเพิ่งลดดอกเบี้ยเนี่ยเท่ากับไทยเมื่อเช้านี้เมื่อเมื่อวันพฤหัสเนี่ยก็ ค่าเงินวอนก็ลดลงไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อินโดนีเซียนี้ไม่ต้องพูดถึงลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ของเราลงไปเท่าไหร่นะเทียบกับเพื่อนบ้าน
เพราะฉะนั้น ของเรา ที่แทบจะไม่ได้ลงเลยของเรานี่อยู่ทรงๆตัว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราเองคงต้องปรับตัวว่าเอ๊ะภายใต้สถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราจะวิ่งไปกับเพื่อนบ้านยังไง
อืม ครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย